สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสภาท่าพระอาทิตย์นะคะ วันนี้พฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคม 2554 คุณโสพลองค์การดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิทย์ค่ะ ในวันพฤหัสบดีนี้เนี่ยนะคะ ประเด็นที่เราจะร่วมพูดคุยกันเกี่ยวข้องกันกับหนึ่งในสัญญาประชาคมของทางพรรคเพื่อไทยที่ใช้ในการหาเสียง แล้วก็เป็นที่จับตามอง นี่เราผ่านการเลือกตั้งมาก็เกือบ2 สัปดาห์นะคะ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกันมาโดยตลอดว่า พี่น้องประชาชนคนไทยที่คาดหวังว่าจะได้รายได้จากค่าจ้างวันละ 300 บาทนั้นจะเป็นจริงหรือไม่อย่างไร มีเสียงสะท้อนทั้งจากผู้ประกอบการ จากทางนายจ้าง จากทางด้านของลูกจ้างด้วย แล้วก็รวมไปถึงบุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่ทำงาน องค์กรที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ว่ามีทั้งที่เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ และรวมไปถึงว่าถ้าเป็นไปได้นั้น จะต้องมีแนวทางอะไรที่จะมาช่วยเหลือผู้ประกอบการผู้ จ่ายเงินนะคะนายจ้างเนี่ยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงว่าถ้าหากว่ามีการปรับขึ้นแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบไปในภาพรวมอื่นๆ อย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ร่วมพูดคุยกัน อย่างที่เริ่มต้นรายการนั้นก็เป็นเสียงของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ บุคคลผู้ที่จะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีที่ดูเหมือนว่าเสียงดูอาจจะบอกว่าเอ๊ะตกลงว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องเร่งด่วนหรือไม่เจ้าตัวนั้นบอกว่าอย่างนี้ค่ะ บอกว่า เรื่องของ ค่าแรงนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทของรัฐบาลเนี่ยนะคะที่เป็นหัวข้อวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ เมื่อวานคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะคะก็บอกว่าเป็นแนวทางที่ต้องการเห็นอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นแนวทางเร่งด่วน โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบความเสียหายต่างๆ เชื่อว่าทุกอย่างน่าจะมีการหารือกันได้ ขอทำงานก่อนเพื่อดูว่าจะมีวิธีทางออกอย่างไรบ้างและถ้าหากว่าค่าแรงขั้นต่ำนั้นไม่สามารถทำได้จริง อันนี้ผู้สื่อข่าวถามนะคะเกรงว่าจะมีการนำไปสู่การยื่นฟ้องยุบพรรคหรือไม่ คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าหากเรามีความตั้งใจจริงมีเจตนาที่ดี พร้อมทั้งชี้แจงให้พี่น้องประชาชนรับรู้อย่างชัดเจนแล้ว พี่น้องประชาชนจะเป็นผู้พิจารณาเองค่ะ ก็เป็นว่า ตอนนี้เนี่ยนะคะดูเหมือนจะแบ่งรับแบ่งสู้ว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเรื่องเร่งด่วนหรือไม่เร่งด่วนอย่างไรเดี๋ยวต้องตามดูแต่ในขณะที่ทีมยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะผลักดันเรื่องนี้ คุณคณวัฒน์วสินสังวรเนี่ยนะคะบอกว่าพรรคจะเดินหน้านโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทต่อไป แต่ว่าต้องมีความยืดหยุ่นเพียงพอด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวนี้เราคุยกันนะคะ กับช่วงเวลาของรายการสภาท่าพระอาทิตย์ค่ะ ผู้ร่วมรายการที่จะมาให้ความรู้กับเราด้วย แล้วก็รวมไปถึงจะพูดคุยถึงว่าการปรับขึ้นในครั้งนี้นั้นจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อไป รวมถึงสถานการณ์แรงงานในบ้านเมืองของเรา ทั้งแรงงานไทยแล้วก็แรงงานของต่างชาติที่เข้ามาด้วยนะคะผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้ท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดชลบุรีค่ะและเป็นประธานอนุกรรมาธิการแก้ไขการขาดแคลนแรงงานวุฒิสภา สวสุรชัยชัยตระกูลทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณสมบัติสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวเราได้คุยกัน300 บาท นะคะว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าพี่โสพลคาดหวังยังไงนี่ผ่านมาเกือบจะ2 สัปดาห์แล้วนะคะเขายังถกเถียงยังพูดคุยกันว่าเป็นไปได้สิแต่ว่าต้องช่วยเหลือมากกว่านี้อะไรบ้างหรือแม้แต่ตั้งเป็นเขาเรียกเป็นกองทุนหรือเป็นอะไรขึ้นมาเพื่อให้นายจ้างได้ยืมเงินเอาไปใช้ก่อนนะ
คือนี่เป็นผลพวงของนโยบายประชานิยมที่พรรคการเมืองทุกพรรค
ค่ะ
ใช้หาเสียง
ค่ะ
โดยไม่คำนึงถึงผลพวงที่ตามมาว่า อะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ขอให้ ผลอันดับแรกคือ ให้เป็นที่จูงใจให้คนไปลงคะแนนซะก่อน
ค่ะ
<coughs> ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งคราวนี้เพราะคนกลุ่มผู้ใช้แรงงาน
ค่ะ
ไปเลือกเพื่ออยากได้300 บาทอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะว่ามีสอบถามตัวตนบอกทำไมถึงเลือกพรรคเพื่อไทยเพราะว่าอยากได้300 บาท
ค่ะ
แม้กระทั่งลาวพม่าเขมรก็อยากได้300 บาทต่อวันเหมือนกัน
ค่ะ
ถึงแม้จะไม่ได้300 บาทแต่เขาหวังว่า แรงกดดันจากค่าแรง จากการปรับขึ้นมา
ค่ะ
อย่างนั้นสุดท้ายทำให้แรงงานของเขาถึงแม้จะอาจจะไม่จะต่ำกว่าค่าแรงงานไทยก็จะถูกยกระดับขึ้นมาเพราะว่าถ้าแรงงานไทยมีค่า300
ค่ะ
บาทค่าแรงต่างด้าวซึ่งอาจจะไม่ต่อรองมากมายนัก เขาก็ได้ถูกปรับขึ้นมาเป็นทางเลือกอื่นสำหรับผู้ประกอบการหลายๆส่วน
ค่ะ อืม
เหมือนที่โรงงานเชือดไก่ที่จันทบุรีมีคนงานเขมรตั้ง1,000
ค่ะ
กว่าคน
ก่อเหตุ
คนงานไทยแทบ มีเป็นส่วนน้อยนะแล้วก็มีเรื่องมาราวขึ้นมา
ค่ะ
นอกจาก300 บาทสำหรับผู้ใช้แรงงานแล้วนะครับยังต้องมี15,000 บาท
อืม
สำหรับข้าราชการด้วย
แล้วรัฐวิสาหกิจด้วย
อันนี้เป็นการทวงถาม ให้พรรคเพื่อไทย ปฏิบัติตาม คำมั่นสัญญาหรือการหาเสียงทางการเมือง
ค่ะ
นี่ยังต้องมีพรรคการเมืองอื่นนะพรรคร่วมรัฐบาลที่ไปบอกว่ากุญแจ2 ดอกบ้าน1 หลัง
ค่ะ
แล้วก็
รถยนต์
แล้วรถยนต์1 หลัง
หนึ่งคัน
และนั่นนโยบายหลายๆอย่างคือคำมั่นข้อเสนอต่างๆในการหาเสียงหลายๆอย่างมีเงื่อนงำแฝงอยู่
อืม
เช่นจะมีโครงการช่วยเหลือบ้านลดภาษีบ้านแปลว่าคุณต้องการช่วยเหลือ
ค่ะ
โครงการหมู่บ้านจัดสรรให้เอกชนใช่หรือไม่
อืม
และคุณบอกว่าจะลดภาษีรถยนต์แสดงคุณต้องการหนุนอุตสาหกรรม
รถยนต์
รถยนต์ใช่หรือไม่แทนที่จะไปส่งเสริมขนส่งมวลชน
อืม
ใช่ไหมเพราะเราเอาใจบริษัทรถยนต์มาตลอด
ค่ะ
ถึงต้องสร้างรถสร้างถนนเพื่อรองรับรถยนต์นะแต่ไม่เคยสร้างเครือข่ายรถไฟเลยตั้งสมัยรัชกาลที่5มาอย่างไรก็อย่างนั้น
ค่ะ
นี่คือ แต่ว่าเรื่องเร่งด่วนตอนนี้คือว่า คุณยิ่งลักษณ์จะได้เป็นนายกหรือเปล่า
<laughs>
อันดับแรกเลยนะ
เพราะว่ายังไม่ได้รับรองจากกกตเลยนะคะล่าสุดยังถูกแขวนอยู่ค่ะ
อันนี้ ใช่ คือถ้าเกิดโดนแขวนแล้วก็คราวนี้ก็ยุ่งใหญ่เลยนะคราวนี้ไปก็ใหญ่เลยแต่ว่ากกต.จะกินดีหมีหัวใจเสือ กล้าแขวนทั้งคุณอภิสิทธิ์หรือคุณยิ่งลักษณ์หรือเปล่า
ค่ะ ไม่แล้วจะยอมให้เสื้อแดงขู่เหรอ
ถ้าว่า คือถ้ามีหลักฐานชัดเจนนะ
ค่ะ
จะไม่แขวนก็ไม่ได้ จะแขวนก็ไม่ได้อีกอะ
โดนทั้งสองทาง
ใช่อันนี้แหละคือ
ค่ะ
ความกล้าหาญทางการเมืองที่ทุกฝ่ายจะต้องพิจารณา
ค่ะ อันนี้คือตั้งไว้ว่า1จะได้รับรองหรือเปล่า2จะได้เป็นนายกหรือเปล่าด้วยอันนี้ตั้งเอาไว้ก่อนนะคะแต่คราวนี้ถ้าเกิดมันก้าวข้ามผ่านไปจนกระทั่งพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ก็มาเจอ 300บาทก็เจอ 15,000
ก็ต้องมาเจอ 300 บาทนี้อ๋อค่ะ
แล้วเจอข้ออื่นนะที่ไม่ใช่มีทั้งแท็บเล็ต
ค่ะ แจกเด็กนักเรียน
20 กว่าข้อนั่นแหละที่ต้องเจอ
ใช่ค่ะ 25 ข้อ ทั้งโครงการขนาดใหญ่พักหนี้ครัวเรือนขจัดยาเสพติด30 บาทรักษาทุกโรคจำนำข้าวแจกบัตรเครดิตอีกเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะแต่ว่าเนี่ยเรื่องค่าแรงขั้นต่ำคือมันใกล้ตัวมากว่าเขาจะได้รับหรือเปล่า
นั่นแหละ นั่นแหละ วันนี้ไม่มีนายจ้างไหนที่ยินดีปรีดากับค่าจ้างอันใหม่นี้นะ แม้กระทั่ง
มีค่ะ มีที่ขอนแก่นหรือที่ไหนที่ได้มีการปรับเพื่อเป็นการสนองนโยบายล่วงหน้าไปก่อนแล้วที่ขอนแก่นที่ขายอุปกรณ์การศึกษา
อ๋อ
อันนั้นก็เป็นประเด็นขึ้นมาแล้ว
มีคนงานกี่คนละ3 คน
ไม่ใช่ค่ะมีมากกว่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราได้กลับมาคุยกันด้วยนะคะว่าแล้วก็ ถามว่าจริงๆแล้วมันเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนยังไงเดี๋ยวก็ให้คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นไปด้วยนะคะ
คืออย่างนี้
ค่ะ
คุณจิ
ค่ะ
ท่านสว
ค่ะ
คือชีวิตคนคนหนึ่งนะน่าจะมีรายได้ที่เพียงพอและมีความสุข นะ300 บาทต่อวันที่จริงมันก็ ลำบากกันนะภายใต้สภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้แต่ว่าสภาวะของเศรษฐกิจโดยรวมแล้วมันก็ต้องมีผลกระทบเพราะว่าเราเคย ประกาศมาตลอดบอกว่า แรงงานเมืองไทยถูกนะสามารถแข่งขันกับเพื่อนบ้านได้
ค่ะ
เท่ากับเป็นการตีค่าว่าชีวิตความเป็นคนไทยเนี่ยถูกมากนะ
อืม
เมื่อก่อนนี่ถือว่าโอ้ค่าแรงงานไทยถูกหมายความว่าประเทศอื่นที่ค่าแรงชีวิตของเขาแพงกว่าคุณค่าความเป็นคนมากกว่า
อืม
คนไทยถึงต้องเอาค่าแรงไทยไปโฆษณาว่ามาใช้แรงงานถูกๆเถอะมาหากำไรจากแผ่นดินนี้ใช้แรงงานไทยถูกๆแล้วคุณเอากำไรกลับคืนไปประเทศของคุณไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ บนบทว่าคนไทยราคาแพงขึ้นมาแล้วต้องใช้เขมรพม่าลาว
ทางนั้นเขาก็ยิ้มเลยสิ
หรือเวียดนามหรือบังกลาเทศปากีสถานหรือโน่นลาตินอเมริกา แรงงานพวกนั้นราคาถูกค่าแรงไทยเยอะ
ค่ะ
นี่คือการตีค่าความเป็นคน
อืม
แต่ที่มองว่าเป็นหนึ่งจิตวิญญาณเหมือนกันใช้ค่าแรงงานถูกแต่ค่าแรงงานไม่ได้หมายความว่าฝีมือดีกว่านะเพียงแต่สภาพสังคมสภาพเศรษฐกิจในพื้นที่นั้น
ค่ะ
ค่าครองชีพมันถูกกว่ากันเองนะ
ค่ะ
ช่างดัดเหล็กช่าง มัดเหล็กช่างเทปูน ในเขมรในลาวพม่าในปากีสถาน
ค่ะ
หรือในเวียดนามก็จะฝีมือเท่ากัน
ค่ะ
ในฟิลิปปินส์ก็ฝีมือเท่ากันแต่ว่า ค่าครองชีพต่างกันแค่ทำให้เป็นตัวกำหนด
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ารายได้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะส่งข้อความมาไม่ว่าคุณผู้ชมเองจะเป็นผู้ประกอบการเป็นนายจ้างที่จะต้องจ่ายเพิ่มให้กับลูกจ้างในอนาคตหรือไม่เนี่ยนะคะหรือว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับค่าจ้างแล้วอยากได้เพิ่มมากขึ้นหรือเป็นประชาชนคนทั่วไปที่แน่นอนว่าจะต้องได้รับผลกระทบแน่หากว่ามีการปรับค่าจ้างขึ้นเพราะราคาของราคาสินค้าและค่าครองชีพมันต้องปรับเพิ่มมากขึ้นด้วยอย่างแน่นอนร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะส่งมาที่ กด N1 เว้นวรรคแล้วตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4850770 4850770 นะคะ มากันที่ท่านสวสุรชาติ